นี่อันนี้ตำส้มไอ้ตำซั่วเหมือนกัน
ก็จะมาเล่น พี่ถึงบอกไงด่านี่ไม่รู้เลย
เอาผักผักนั้นใส่ไปนั้น
ไปเอานั่น
เอาจานใบหนึ่ง
จานนะอันนี้มันใหญ่เกิน
ไม่ไว้ไว้เองไว้จานเออ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เครือประดุจชนกรุ๊ปค่ะนัดเจอกันที่สวนแทนคุณแม่หุนพ่อรอดค่ะ เรามารับประทานอาหารมื้อเที่ยงด้วยกันค่ะ นำทีมโดยเชฟตงค่ะจากบุรีรัมย์นะคะ อาหารเราก็มีหลากหลายเมนูนะคะ มีตั้งแต่ส้มตำปลานึ่งนะคะ แล้วก็ลาบปลาดุกนะคะ แล้วก็ อย่างอื่นอีกมากมายค่ะทุกคนนี่ค่ะ มีผักแบบบ้านๆด้วยนะคะ บอกได้คำเดียวเลยค่ะว่าอร่อยสุดๆค่ะ
อร่อยไหมครับ เออ อร่อยกินข้าวทุ่งนาครับ ครับ โยนไปโยนครับครับครับตำส้มตำครับผม มานะครับมานะครับ เกี่ยวข้าวครับตำส้มตำครับ นี่ครับ กำลังยืนพื้นอยู่ครับกำลังโขลกพริกอยู่ครับอร่อยแน่นอนครับเห็นสีพริกแล้วอร่อยแน่นอนครับ
อร่อยแน่นอนครับ
มันเป็นมื้อเที่ยงที่อร่อยมากๆเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวคราวหน้าคงได้เจอกันอีกนะจ๊ะ